เพราะทำ4สิ่งนี้ค่ะ อาจจะทำให้ผู้ชายเบื่อคุณ เผลอๆนะคะ อาจจะขอยุติในเรื่องของความสัมพันธ์เลยก็ได้ค่ะ ข้อแรกเลยไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะทั้งความคิดและการกระทำอย่างเช่นนะคะ คือไม่มี step ในการวางแผนชีวิตว่าวันหนึ่งอันนี้จะต้องทำอะไรก่อนหน้าหลัง แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมดเลยในชีวิตในวันนั้นๆนะคะ ซึ่งมันจะเหมือนกับโดมิโนนะคะ ถ้าคุณไม่มี step ในการคิดหรือวิเคราะห์ว่าเอ้ยจะทำแบบนี้แบบนี้จะส่งผลอะไรทำแบบนี้แบบนี้แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้น โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีการวางแผนในชีวิตหรือจัดลำดับความสำคัญของอะไรที่มันเร่งด่วนขึ้นนะคะ ในเรื่องของพฤติกรรมก็อาจจะคือการทำตัวงอแงเป็นเด็กอยู่ตลอดเสมอๆในทุกช่วงสถานการณ์ ซึ่งการงอแงทำตัวน่ารักทำตัวมุ้งมิ้ง พฤติกรรมแบบนี้ก็คือเรียกใจผู้ชายได้ในโหมดของความน่ารักเป็นบางช่วงนะ แต่ไม่ใช่ตลอดไป ดังนั้นนะคะ ลองเช็คดูว่าคุณมีปัญหาเรื่องนี้อยู่หรือเปล่านะคะ ข้อที่2คือทำตัวเป็นคนขี้หึงไม่เชื่อใจ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ คุณรู้ไหมว่าเกณฑ์ที่มันจะวัดให้ความสัมพันธ์อยู่ด้วยกันยาวๆ มันอยู่ที่ความเชื่อใจนะคะ แต่ถ้าในคู่นั้นไม่มีความเชื่อใจกันเกิดขึ้นนะคะ พังแน่นอน แล้วทีนี้โดยส่วนใหญ่นะ มันไม่ได้เป็นแค่ในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่มันเป็นในเรื่องของบุคคล ถ้าเกิดคุณนะ เป็นคนหนึ่งที่ไม่ว่าจะคบกับใครก็แล้วแต่คุณจะไม่มีความเชื่อใจใครเลย แสดงว่าในคู่ถัดๆไปของคุณค่ะ มักจะประสบปัญหาอันเดิมนะคะ อันนี้มันเกิดจากการทำงานของ unconscious mind หรือว่าจิตใต้สำนึกนั่นเองนะคะ จุดเริ่มต้นคือคุณต้องเปลี่ยนที่ตัวคุณก่อนนั่นเองนะคะ ไม่งั้นคุณคบกับใครใครก็เบื่อ แล้วอาจจะเริ่มตีตัวออกห่างจนยุติในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ ข้อที่3ค่ะ พูดถึงแต่ความผิดของเขาเสมอ ในเรื่องนี้นะคะ เวลาที่เราพูดถึงแต่ความผิดหรือข้อบกพร่องของอีกคนนึงๆบ่อยๆซ้ำๆเรื่อยๆเนี่ย พูดง่ายๆว่าคุณไม่รู้จักวิธีเสริม motivation หรือเสริมแรงบันดาลใจให้กับคู่นะคะ คนคนนั้นน่ะเขาจะอยู่กับคุณได้ไม่นาน เพราะอะไร เพราะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยคบแล้วไม่สนับสนุน แล้วที่สำคัญคือมีแต่ดับฝันเรื่อยไปนะคะ ดังนั้นมันไม่ work ที่จะเป็นคนที่จะพยุงในเรื่องของความรักไปจนตลอดรอดฝั่งได้นั่นเอง วิธีแก้คือคุณต้องรู้จักชื่นชมแล้วปรับโหมดในการคุยเป็นการเสริม motivation หรือเสริมแรงบันดาลใจให้กับคู่ของคุณนั่นเองค่ะ สุดท้ายข้อที่4นะคะ ทำตัวเป็นศูนย์กลางและไม่สนใจความรู้สึกของเขาเลย อันนี้คือพูดง่ายๆว่าประเภทที่ยึดตัวเองเป็นหลักนะคะ โดยไม่สนใจความรู้สึกของใครใดๆรอบตัวเลย โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในโหมดที่คุณซิงเกิลนะคะ ไม่ได้อยู่ใน relationship เนี่ย อันนี้คือแล้วแต่คุณจะทำยังไงก็ได้ แต่ทีนี้ถ้าคุณอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ มันมีคนมากกว่า1คนในแวดล้อม อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณกับแฟน กับพ่อแม่หรือกับญาติใดๆก็แล้วแต่ ถ้าสมมติว่าคุณเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะคะ มันจะไม่มีส่งผลดีต่อตัวคุณนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ใน4ข้อที่โค้ชชะเอมกล่าวมาเนาะ ถ้าใครกำลังเผชิญปัญหานี้อยู่ หรือกำลังที่อยู่ณสถานการณ์นี้อยู่ คุณต้องปรับตัว แล้วแก้ไขให้มันดีขึ้นค่ะ มันไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้บนโลกใบนี้ ถ้าสมมติว่าเรายอมเปลี่ยนทุกอย่างมันจะดีขึ้นแน่นอนแบบ 100% ทีนี้ถ้าใครสนใจนะคะที่จะบูชาหินหยกเนาะเสริมในเรื่องของมงคลในเรื่องของความรักทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ ส่งผลในเรื่องของความรักให้ประสบความสำเร็จ อย่างเช่นคนที่โสดไม่เคยมีแฟน หรือมีแฟนคบกับใครไม่นานเราเรียกว่า short relationship มีปัญหาเรื่อง relationship ตลอดเลย บูชาหยกไปนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จสมหวังในเรื่องของความรัก ซึ่งเหมือนกับมีหลาย ๆ คนเนาะที่บูชาไปแล้วทักข้อความมาแชร์ให้โค้ชเอมฟังเยอะแยะมากมายค่ะ ในเรื่องของที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก แล้วทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นในทุกวัน สนใจบูชาหยกทักแอดชะเอมได้เลยค่ะ